การสมัครสมาชิกนะครับ เมื่อท่านเข้ามาในเว็บไซต์ของ somjainuk karaoke.com นะฮะ ท่านก็จะเป็นบุคคลธรรมดา หากท่านจะเป็นสมาชิกท่านก็มาคลิกตรงที่ลงทะเบียนนี่นะฮะ คลิกลงไปครั้งหนึ่งครับ เพื่อจะเป็นสมาชิกนะฮะ แล้วก็เลื่อนกระดานลงมาฮะ เมื่อเลื่อนกระดานลงมาแล้วเรายังไม่เห็นข้อความตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราก็คลิกอีกครั้งหนึ่งครับ คลิกตรงลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูอีกครั้งก็ยังไม่ขึ้นมานะฮะ คลิกอีกครั้งฮะ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ คราวนี้เราก็ลงชื่อของเราในช่องนี้นะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก่อน จะเป็นชื่ออะไรก็ตามใจ หลังจากเราสมัครเว็บแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยในข้อความส่วนตัวอีกครั้งหนึ่ง พิมพ์อีเมลลงไปนะฮะ แล้วก็ password นี่ pass นี่ท่านก็พิมพ์ pass ที่ท่านไปสมัครอีเมลไว้ว่าท่านใช้ pass อะไรไว้ แล้วก็พิมพ์ซ้ำลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ พิมพ์เป็นตัวใหญ่ตามนี้นะฮะ อย่าไปพิมพ์ตัวเล็กนะฮะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ฮะ เราลองมาดู5บวก3ลบ1เท่ากับเท่าไหร่5บวก3เท่ากับ8ลบ1ก็เหลือ7ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์เลข7ลงไป คลิกแล้วก็พิมพ์เลข7ลงไป แล้วก็เลื่อนกระดานลงไปครับ เลื่อนกระดานลงมาก็ตอบตกลงตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีข้อความตรงนี้ เราก็คลิกสมัครเลยฮะ แต่ในกรณีที่เกิดเรามาคลิกลงทะเบียน คลิกลงทะเบียนมันเป็นอย่างนี้นะ นี่นะฮะ เหลืองนี่หมายถึงแดงนะฮะ บลูหมายถึงดูสีฮะ เราพิมพ์ตามสีนะฮะ คราวนี้ถ้ามันยากนะฮะ มันยากเราก็มาคลิกเพื่อบวกลบ หาบวกหาลบคลิกตรงลงทะเบียนเนี่ยฮะ จนกว่าเราจะทำได้นี่ฮะ คลิกไปเรื่อยๆก็จะเจอ อย่างนี้ก็13ลบ3ก็เท่ากับ10แล้ว แล้วก็มาบวกอีก6ก็16ตอบ16ลงไป ก็พิมพ์16ลงไปก็เป็นอันว่าสมัครได้เรียบร้อยแล้วครับ